สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีนะคะ คุณบุ๋มโดยส่วนตัวนะคะ มีโอกาสศึกษาเรื่องสมุนไพรนะคะ ก็มีผู้ถามนะคะ มีผู้ถามว่าเป็นไตเนี่ย เป็นไตสิกินหยังได้แน่ ก่อนหน้านั้นคุณบุ๋มก็เคยจำหน่ายเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ก็คือคุณหมอที่เพิ่นส่งมาให้นะคะ ก็เลยได้จำหน่าย บัดนี้มีโอกาสได้ศึกษาเบื้องต้น พอจะฮู้บ้างนิดหน่อย ก็เลยอยากเก็บข้อมูลมาฝากนะคะ ผู้เพิ่นที่เป็นไตเด้อจ้า แนะนำให้กินบักแข้ง ถ้าภาษาไทยเขาเอิ้นว่ามะเขือพวงนี่ค่ะ ถ้าปลูกไว้ กะเก็บกินมื้อละลูกสองลูกสามลูกนะคะ ให้กินติดต่อกันเป็นเวลาจัก 15 มื้อนะคะ อันนี้คุณบุ๋มปลูกไว้อยู่สวนนะคะ อยู่สวนนี่ค่ะ บักแข้งเจ้าของนี่แหละนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ได้ปลูกก็ไปซื้อเพิ่นก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ กินแบบใดวะติค่ะ กินสดๆ นี่ล่ะจ้า กินมื้อละลูกสองลูกสามลูก ใช้เวลาจักประมาณ 15 มื้อนะคะ พอหลังจากนั้นก็ลองไปตรวจค่าไตเบิ่งว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดนะคะ ก็เก็บมาฝากนะคะ อันนี้บักแข้งเจ้าของนะคะ หรือมะเขือพวง ทำอาหารก็อร่อยนะคะนี่นะคะ กะดกอยู่เด้อจ้านี่ มีหลายต้นอยู่นะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เก็บมาฝากนะคะ ค่าไตจะดีขึ้น หรือยังไงกะแนะนำลองกินเบิ่งเนาะนะคะ ลองกินเบิ่งค่ะ เก็บมาฝากส่ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ